สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง ส่วนในช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของการสนับสนุนส่งเสริมนะคะการผลิตข้าวในพื้นที่แปลงใหญ่จากกรมการข้าวกันค่ะแล้วเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะไปดูเรื่องของการอนุรักษ์ปรับปรุงบำรุงดินเพื่อการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรดินอย่างยั่งยืนนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ค่ะ
ข้าวเป็นสินค้าหลักที่มีการส่งเสริมเข้าสู่ระบบการทำเกษตรแบบแปลงใหญ่มากกว่าพืชชนิดอื่น เนื่องด้วยประเทศไทยมีเกษตรกรปลูกข้าวอยู่เป็นจำนวนมาก แม้ว่าอาชีพทำนาจะอยู่คู่กับประเทศไทยมาอย่างยาวนาน แต่เกษตรกรส่วนใหญ่ก็ยังคงประสบปัญหา โดยเฉพาะไม่สามารถผลิตข้าวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลผลิตต่อไร่ยังคงอยู่ในค่าเฉลี่ยที่ค่อนข้างต่ำ คุณภาพไม่ได้มาตรฐาน ที่สำคัญคือต้นทุนการผลิตสูง เนื่องจากการใช้ปัจจัยการผลิตที่เกินความจำเป็น ทั้งเมล็ดพันธุ์ข้าว ปุ๋ยเคมี และสารเคมี กรมการข้าวจึงได้ดำเนินการส่งเสริมการผลิตข้าวเชิงอุตสาหกรรมครบวงจรในพื้นที่ขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นนโยบายเกษตรแปลงใหญ่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มุ่งเน้นการรวมกลุ่มของชาวนา เพื่อร่วมกันพัฒนากรรมวิธีการปลูกข้าวแบบประณีต ลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มผลผลิตต่อไร่ ในเชิงธุรกิจครบวงจร การส่งเสริมการผลิตข้าวในพื้นที่แปลงใหญ่ เน้นการบริหารจัดการโดยคณะกรรมการกลุ่ม ตามบทบาทหน้าที่ เน้นการมีส่วนร่วมของชุมชนและสมาชิก ทางตัวแทนภาครัฐ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมการข้าว ได้สนับสนุนข้อมูลทางวิชาการ อาทิ จัดประชุมชี้แจงวิธีการดำเนินงาน จัดทำแปลงเรียนรู้ สนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าว วัสดุผลิตปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยหมัก สารชีวินทรีย์ เครื่องจักรกลในการปลูกข้าว
ในส่วนนี้เนี่ยทางกรมการข้าวเองได้เอานโยบายนี้มาเริ่มตั้งแต่ต้นปีที่เราได้ขับเคลื่อนในปีนี้มากกว่า 300 แปลงที่ทางกรมการข้าวเข้าไปทำเรื่องของนาแปลงใหญ่ แล้วก็จะมีนาแปลงใหญ่ที่ร่วมกับสมาคมชาวนาต่างๆ อีกหลายแปลง แล้วก็มีส่วนของที่โครงการประชารัฐ ซึ่งมีภาคเอกชนเข้ามาร่วมด้วย เพราะฉะนั้นในหลักการที่ทางท่านรัฐมนตรีว่าการให้นโยบายในเรื่องของการเกษตรแปลงใหญ่ในส่วนของข้าวกรมการข้าวได้ขับเคลื่อนเป็นนาแปลงใหญ่ร่วมกับกรมส่งเสริมการเกษตร ซึ่งจะเป็นหน่วยงานหลักในการดูแลเรื่องของเกษตรแปลงใหญ่เนี่ยเราได้ขับเคลื่อนมา ตอนนี้เราจะมีแปลงนาที่จะเข้าไปอยู่ในระบบของนาแปลงใหญ่เนี่ยในที่จะเป็นต้นแบบนี้ประมาณ 45 แปลง แล้วก็นอกนั้นก็เราจะมีอยู่อีก 300 กว่าแปลงที่เราจะขับเคลื่อนในปี 2559/60 นี้ครับผม
จะเห็นได้ว่าการส่งเสริมการผลิตข้าวในพื้นที่แปลงใหญ่ มุ่งเน้นพัฒนาการทำนาที่ลดต้นทุน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตชาวนาไทย และให้ตระหนักถึงความสำคัญของการปรับเปลี่ยนวิถีการทำนาแบบเดิม มาเป็นการทำนาที่ต้องอาศัยข้อมูลข่าวสาร เทคโนโลยีการผลิตที่สำคัญ คือการรวมกลุ่มในรูปแบบแปลงใหญ่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ลดต้นทุน เชื่อมโยงการตลาด สร้างรายได้ที่พอเพียง ต่อการดำรงชีพ ในฐานะกระดูกสันหลังของชาติที่มั่นคงต่อไป